สรุปหัวข้อทำงานคร่าวๆของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาในไตรมาสที่สองมีดังนี้นะคะ หนึ่ง คดีพระครูสุเทพฟ้องดิฉันนะคะ แล้วก็ศาลยกฟ้อง หลังจากนั้น ดิฉันได้ฟ้องกลับ ศาลก็ยกฟ้องเช่นเดียวกัน ดิฉันจึงได้ร้องอุทธรณ์ ดังนั้นรอคำสั่งศาลภายในหนึ่งปี อันนี้เรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เรื่องที่สอง คดีพระฉลวย ประธานที่พักสงฆ์โคกปราสาท อำเภอห้วยแถลง จังหวัดโคราช ฟ้องดิฉันและชาวบ้าน สิบเอ็ด คน เรื่องที่สาม สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา จึงได้ร้องสอบพฤติกรรม และตั้งสอบอธิกรณ์พระฉลวย ต่อสำนักพุทธ มหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด เรื่องที่สี่ สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา และชาวบ้านหลุงตะเคียน ได้ถวายฎีกาเรื่องการละเลยพระวินัยของคณะสงฆ์และคณะสังฆาธิการ เรื่องที่ห้า สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ช่วยชาวบ้านหลุงตะเคียน ทำคัดค้านการเข้าครอบครองปรปักษ์ที่ดินโบราณสถานบ้านหลุงตะเคียน ของครอบครัวพระฉลวย ต่อศาลจังหวัดพิมาย เรื่องที่หก การร้องสอบอธิกรณ์พระสุนทรประธานที่พักสงฆ์ศรีโนนกอก เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษยังไม่มีการดำเนินการหรือกำหนดวันใดๆ เรื่องที่เจ็ด การสร้างศูนย์กลางทำงานของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะทำให้สถานที่พร้อมใช้งานในวันประชุมร่างกฎหมายคุ้มครองจารีตประเพณีวัฒนธรรม ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องที่แปด คดีที่นายสายันสุขจันทร์ได้ฟ้องดิฉันที่จังหวัดปัตตานี ฐานหมิ่นประมาท ทั้งแปดเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ได้ดำเนินการไปแล้ว ส่วนเรื่องที่เก้า การเสนอแนวทางการรักษาจุดยืนความเป็นไทย แก่รัฐบาลชุดใหม่ อันนี้คือ เก้า หัวข้อคร่าวๆที่จะคุยในไตรมาสที่สองนี้ รายละเอียดดิฉันจะแยกเป็นแต่ละคลิปภายหลังเพราะค่อนข้างเยอะ แล้วรายละเอียดเหล่านี้จะนำไปอธิบายแก่ที่ประชุม ของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาวันประชุมวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือสัปดาห์หน้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปทางกลุ่มไลน์ของสมาคมนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ดิฉันก็จะนำเสนอเผยแพร่ข่าวอื่นๆไปก่อน จนกว่าการประชุมจะสิ้นสุด แล้วนำรายละเอียดเหล่านี้มาเผยแพร่อีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ